นิทาน เรื่องรหัสลับใต้กรงเล็บและขนนก ตอนที่ 4 ผู้ส่งสารแห่งความจริง ณ บ้านของโกลดี้ หลังจากโกลดี้และปิ๊บได้หารือกันถึงข้อสงสัยที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น
โกดี้นั่งลงอย่างครุ่นคิด ดวงตาจับจ้องไปยังที่ไกลๆ ปิ๊บ หลังจากที่เราคุยกันยาวเหยียด นายลองคิดดูสิ กิจวัตรประจำวันของเรา มันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะ ฉันเคยดูหนังเรื่อง The Matrix กับเจ้าของ
ใช่ ที่ทุกอย่างเป็นโปรแกรม โลกที่เราอยู่นี่มันอาจจะไม่ใช่โลกจริง ๆ ขนลุก หรือว่านี่คือ Matrix เหมือนที่เราถูกสร้างขึ้นมาให้ทำตามบทบาท
โกลดี้พยักหน้าช้าๆ ฉันก็ไม่แน่ใจหรอกนะปิ๊บ มันอาจจะเป็นแค่จินตนาการของฉัน แต่ความสงสัยมันก่อตัวขึ้นแล้วล่ะ มันอาจจะเป็นบั๊กหรือร่องรอยของสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความเป็นจริงที่เราเห็นก็ได้นะ เราจำเป็นต้องหาข้อมูลเพิ่ม สังเกตให้ละเอียดกว่าเดิม ทุกรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อาจมีความหมายซ่อนอยู่ได้นะ
โอ้โห โกลดี้ ถ้ามันเป็นอย่างที่นายว่าจริง ๆ ล่ะ ถ้าพวกเราเป็นแค่โปรแกรม เราต้องบอกเรื่องนี้ให้เพื่อนๆ ในหมู่บ้านช่วยกันสังเกต ถ้าพวกเราช่วยกันสังเกตมากเท่าไหร่ เราอาจจะเห็นรหัสหรือความผิดปกติของระบบนี้ด้วย
โกดี้ โกดี้หันมามองปิ๊บ แววตาจริงจัง ใช่เลยปิ๊บ นั่นคือสิ่งที่ฉันกำลังจะบอก นายช่วยเป็นคนกระจายข่าวให้เพื่อนๆในหมู่บ้านได้ไหม บอกให้พวกเขาลองตั้งคำถามกับสิ่งที่เห็น ลองสังเกตพฤติกรรมซ้ำๆที่ดูเหมือนถูกบังคับ หรืออะไรก็ตามที่มันดูไม่สมเหตุสมผลในโลกที่ควรจะเป็นอิสระ
ได้เลยโกดี้ ปิ๊บจะเป็นผู้ส่งสารแห่งการค้นหาความจริงหรือ Matrix เอง ปิ๊บจะบินไปบอกเพื่อนเดี๋ยวนี้เลย
ปิ๊บกระพือปีก บินออกจากบานโกดี้ ใจเต้นระรัวกับทฤษฎีใหม่ที่น่าตื่นตะลึง
ปิ๊บบินฉวัดเฉวียนอยู่เหนือถนนในหมู่บ้าน มองหามิตรสหาย สายตาพลันไปเห็นสุนัขกลุ่มหนึ่งกำลังวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานอยู่ริมถนน มีสุนัขไทยหลังอานสีน้ำตาลเข้มตัวหนึ่ง โดดเด่นอยู่กลางกลุ่ม นั่นคือเข้มนั่นเอง ปิ๊บจึงบินร่อนลงไปเกาะบนกิ่งของต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆ
ปิ๊บ ปิ๊บส่งเสียงร้องทักทาย เฮ้เข้ม ว่างคุยแป๊บนึงไหม มีเรื่องด่วนจี๋เลย
เข้มหยุดวิ่งทันทีเมื่อได้ยินเสียงคุ้นเคย หันมามองแล้วยิ้มกว้าง อ้าว ปิ๊บเองเหรอ เสียงเจือแจ้วมาแต่ไกลเชียวนะเพื่อน มีอะไรให้แก๊งฉันช่วยหรือเปล่า หรือว่ามีใครมารังแกนายอีกแล้ว บอกมาได้เลยนะ เข้มเดินเข้ามาใต้ต้นไม้ใหญ่ ลูกน้องอีกสองสามตัวเดินตามมาอย่างรู้งาน
ปิ๊บบินลงมาเกาะที่กิ่งต่ำลงมาหน่อย มองเข้มอย่างจริงจัง ไม่ใช่เรื่องโดนรังแกหรอกเข้ม แต่มันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นเยอะ ฉันเพิ่งมาจากบ้านโกดี้ แล้วโกดี้กับฉันก็วิสเกอร์สด้วยนะ เรากำลังสงสัยเรื่องที่มันอาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะเข้ม
เข้มเลิกคิ้วเล็กน้อย มองปิ๊บอย่างสนใจ เรื่องอะไรล่ะปิ๊บทำหน้าตาเหมือนเห็นผีมาเลยนะ ว่ามาสิ ฉันรับฟังได้ทุกเรื่องอยู่แล้ว โดยเฉพาะถ้ามันเกี่ยวกับความปลอดภัย หรือเรื่องแปลกๆในหมู่บ้านเรา
ปิ๊บเล่ารายละเอียดข้อสงสัยต่างๆ ที่คุยกับโกลดี้ให้เข้มฟังทั้งหมด
เข้มนั่งลงฟังอย่างเงียบๆ หูตั้งชัน คิ้วขมวดเล็กน้อย ใช้ความคิดตามที่ปิ๊บเล่า พอปิ๊บพูดจบ เขาก็นิ่งไปครู่หนึ่ง Matrix โปรแกรมที่ถูกสร้าง โห ปิ๊บ นี่มันล้ำลึกมากเลยนะ เข้มเกาหูตัวเองเบาๆ แต่จะว่าไปบางทีมันก็มีบางอย่างที่รู้สึกแปลกๆ อยู่เหมือนกันนะ ความซ้ำซากจำเจที่นายว่ามันก็จริง
ใช่ไหมล่ะเข้ม โกลดี้บอกว่าเราต้องช่วยกันสังเกต สังเกตทุกอย่าง พฤติกรรมของมนุษย์ ความฝันของเรา หรือแม้แต่เงาที่มันดูผิดเพี้ยนไป อะไรก็ได้ที่มันดูไม่ปกติ เราต้องหาข้อมูลให้ได้ว่า นี่คือโลกจริง หรือเรากำลังติดอยู่ในอะไรบางอย่าง
เข้มเงยหน้าขึ้นมองปิ๊บ แววตาฉายความมุ่งมั่น เอาละปิ๊บ ถึงมันจะฟังดูเหลือเชื่อ แต่มันก็มีมูล มันก็คุ้มค่าที่จะลองสืบดู เรื่องกระจายข่าวในวงกว้างน่ะ ไม่ต้องห่วง เครือข่ายของฉันครอบคลุมทั้งหมู่บ้านนี้อยู่แล้ว ฉันจะบอกให้เพื่อนๆทุกตัว ทุกแก๊ง ช่วยกันสังเกตพฤติกรรม ความผิดปกติที่นายว่ามานี่แหละ ถ้ามีใครเจออะไรแปลกๆ จะต้องรีบแจ้งข่าวให้กันทันที
ปิ๊บดีใจจนกระพือปีกไปมา สุดยอดไปเลยเข้ม ขอบใจนายมากจริง ๆ ฉันรู้ว่านายต้องเข้าใจและช่วยพวกเราแน่ มีนายช่วยอีกแรง ความจริงต้องปรากฏแน่ ๆ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม
เข้มยืดอกอย่างองอาจ แน่นอนเพื่อน พวกเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว และถ้ามันเกี่ยวกับความจริงของโลกที่เราอยู่ มันก็เป็นเรื่องของพวกเราที่ต้องช่วยกัน นายเองก็คอยมองจากมุมสูงนะปิ๊บ ส่วนฉันจะไปเล่าให้เดอะแก๊งของฉัน และเราจะเริ่มภารกิจแกะรอยเมทริกซ์กันเดี๋ยวนี้เลย
ปิ๊บพยักหน้ารับอย่างกระตือรือร้น ก่อนจะบินขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง มุ่งหน้าไปแจ้งข่าวให้เพื่อนตัวอื่นๆ ส่วนเข้มก็หันไปเรียกเดอะแก๊งประชุมทันที ความสงสัยเกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นจริง ได้ถูกจุดประกายขึ้นแล้ว และเหล่าสรรพสัตว์ในหมู่บ้านก็พร้อมที่จะร่วมกันค้นหาคำตอบ ไม่ว่ามันจะน่าประหลาดใจเพียงใดก็ตาม